ไงพรรคพวกนอกจากหมอหรือพยาบาลก็ผมนี่แหละที่สามารถที่จะตรวจหาเชื้อโควิดได้ง่ายๆ หรือแม้แต่คุณเองเพียงแค่คุณไปซื้อตามร้านขายยานะ แล้วก็นำมาอ่านคู่มือหลังจากนั้นคุณก็ จับไม้สวอปซึ่งเป็นไม้ ที่พันด้วยสำลีนะ คุณก็แกะมันออกมานะ หลังจากนั้นคุณก็จับมันด้วย ความบรรจงนะ แล้วก็ แหย่ลงไปในรูจมูกนะ แหงนหน้าขึ้นนิดหน่อย แล้วก็แหย่เข้าไปประมาณ สองถึงสี่ เซนติเมตรนะ แล้วก็ งัดขึ้นไปให้ตั้งฉากกับ จมูกคุณนะ แล้วก็หมุนไป สามถึงห้า รอบนะ นั่นไง โอ้ รู้สึกเสียวมาก อะไรที่เข้าออกรูนี่มัน ยอดเยี่ยมจริงๆ แล้วก็เก็บไว้ในที่สะอาดนะ ก็ผมนี่แหละที่สะอาดที่สุดนะ หลังจากนั้นเราก็ บีบน้ำยานะ ลงไปในกระบอกนะ ซึ่งกระบอกที่เตรียมมาก็ ต้องรักษาความสะอาดด้วยนะ อย่าให้หยดไปโดน ขอบนะ แล้วก็ยัดลงไปแล้วก็บีบเลย บีบให้หมด ผมบีบให้หมดเลย นะ หลังจากนั้นเราก็เอาไม้ ก้านสำลีที่ทำการสวอป ลงไปหมุนประมาณ สามถึงห้า รอบนะ แล้วก็ บีบ ปึ๊บ อ่า สำลีนะ อ่า แล้วก็เก็บลงไปใน ถุงนะ ที่ อนามัยมากนะ แล้วก็ตั้งไว้ก่อน หลังจากนั้นผมก็หยิบ ชุดตรวจนะ เทสชิดนะ นี่ไง ปึ๊บ อ่า แล้วก็วางไว้ไม่ต้องเขย่านะ แล้วก็ วางลงไป ในที่ ระนาบ อ้าว ต้องวางลงไปก่อนสิ โอ้ นี่ไง วางแล้วก็หยดลงไปนะ สามถึงห้า หยดนะ นั่นไง เหมือน โอ้ เวลาผ่านไปเร็วมาก ประมาณ สิบห้า นาทีนะ แต่อย่าให้เกิน สามสิบ นาทีนะ หลังจากนั้นผลที่ออกมานี่คือ หนึ่ง ขีดนะ ขึ้นตัว C ผลเป็นลบนะ แต่ถ้าคุณขึ้น สอง ขีดนะ คุณก็อาจจะพบกับ ญาติผู้ใหญ่ที่เสียไปแล้ว มายืนรอคุณอยู่นะ ผมไม่รับประกันว่าคุณจะปลอดภัย คุณต้องไปพบแพทย์ ถ่ายรูปแล้วก็นำผลไปตรวจที่โรงพยาบาลซ้ำนะ คุณอย่าไว้ใจนะ ถ้าคุณไม่ติดติด คุณก็ ปิดปากปิดจมูกเหมือนเดิม รักษาร่างกายปลอดภัยทุกคนครับผม